สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตัดกระเบื้องนะครับเป็นวงกลมแบบนี้นะครับด้วยหินเจียลูกหมูนะครับ หินเจียลูกหมูนะครับที่เราใช้นะครับก็ต้องเป็นใบตัดกระเบื้องเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวกาดนะครับ ผมจะใส่แบบนี้นะครับ เห็นไหมผมจะใส่หันตัวกาดนะครับป้องกันนะครับเข้ามาทางหาตัวเรานะครับ เวลาการตัดนะครับผมจะตัด ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคในการตัดวงกลมนะครับง่ายๆนะครับด้วยหินเจียลูกหมูนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการ เจาะรูกระเบื้องนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ จะเอาไว้ใส่พวกโถส้วมนะครับ หรือว่าเจาะรูเพื่อใส่ท่อน้ำหรือว่าอะไรสิ่งต่างๆนะครับ ก็เป็นวิธีการเจาะกระเบื้องนะครับ แบบนี้นะครับ ง่ายนะครับ กระเบื้องไม่แตกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ